เราแล้วก็เขียนพรที่เราขอ ใส่ผ้าสีดำแล้วก็จะเอาไปไหว้ปู่แล้วก็เอาไปมัดไว้ตรงหน้าปู่นะครับ อาจารย์เป็นคนสกลเหรอคะอยู่แถวไหนเอาอยู่หลังบ้านประคำป้อมฮะดี ปู่องค์ดำสกลนครรอปู่องค์ดำสกลนคร หลังราชภัฏสกลนครนี่นี่นี่ ก็ ชุดละร้อยหนึ่งชุดจะมีอะไรบ้างอ่ะทุกคนผมจะให้ดู ก็จะมีพญานาคนะครับก็จะมีพญานาคมีขี้หมากกอกยามีน้ำแดงมีธูปมีพวงมาลัย นะครับ มีใบสีนาคอันนี้ชุดละหนึ่งร้อยบาทใครที่มาไหว้ปู่ที่ปู่ดำปู่ดำก็จะได้ชุดนี้แหละร้อยหนึ่งอ่ะ ก็ออนไลน์ก็เหมือนกันก็อันนี้ก็ร้อยหนึ่งใครที่โอนมาแล้วแอดมินก็จะเขียนนะครับทางผมก็จะเขียนแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ ต้องได้รับนะ ต้องได้รับนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ผมจะ ผมจะแจ้งเพื่อที่จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดละกัน นะครับ เพื่อที่จะทำชุดไหว้ของวันที่สามสิบเอ็ดเขียนไว้จะได้ไม่ต้องจัน รอบที่แล้วอ่ะจันมากพนักจันหมายถึงว่ามันจ้อจี้มาก มันใกล้มาก แบบทำยากอย่างยากลำบากอดหลับอดนอนนะครับมันกระชั้นชิดจ้อจี้แปลว่ากระชั้นชิด เนาะเดี๋ยว งวดของวันที่สามสิบเอ็ดเดี๋ยวผมจะบอกวันพรุ่งนี้นะครับจะบอกวันพรุ่งนี้เลย แล้วก็ก็สามารถที่จะ ส่งชื่อแล้วก็ขอพร ได้เลย นะครับ เวลาตื่นนอนได้ แป๊บหนึ่งทุกคน เวลาตื่นนอน เลิกตื่นนอน อาจารย์ก็น่า น่าจะบอก ก็ต้องบอกไว้ไกลๆนะคะนี่แหละแต่รอบที่แล้วมันเร็วไงทุกคนแบบเตรียมตัวภายในสองวัน แอดมินผมเมื่อยวะสัน อันนี้เลิกตื่นนอน ทุกคน อันนี้เลิกตื่นนอน สีหมานงวดนี้สีแดงนะครับ ได้สองเจ็ดสองสองใบมีสายบัว ค่อยถึกสามโตตรง ขอให้เลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งลงท้ายด้วยสองเจ็ดสอง นะครับ อ่ะใบเต็มครับ เสร็จแล้วบอกผมด้วยนะแคปเสร็จแล้วบอกผมด้วยแคปหน้าจอผู้ใดแคปหน้าจอไปบ่เป็นบางคนจดเอาดิ พี่น้องผู้เฒ่าบางคนจดเอาเพราะฉะนั้นแล้วฝ้าวจดไม่ไง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ครีมนะครับครีมเดี๋ยว ใกล้เสร็จปุ๊บผมเปิดจองเลยนะครับเดี๋ยวใกล้เสร็จปุ๊บผมสิเปิดจองเลย เพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องปองปายเตรียมโตสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับต่อหนึ่งกระปุกนะครับครีมหนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็มีผ้าด้วยนะ มีผ้าด้วยมีผ้าพันคอนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะครับ คอยก็แค่บ่เป็นจ้าจดเอาจดท่านอยู่บ่ย่าย จดท่านแมนบอ ซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินขามเครื่องคิดเลขบ่ได้เอาไหม ซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่ บินขามไม่โยกเยก ผู้ใดเบิ่งจนจบผู้นั้นถือเลขอันนี้ก็แม่นว่าแม่นซอยสิบกรัมครับใช้ได้หนึ่งเดือนครึ่งสำหรับคนหน้าน้อยส่วนใครหน้าใหญ่ใช้ได้เดือนหนึ่งเพราะว่าครีมเป็นครีมที่เนื้อแน่นมากนะครับเนื้อแน่นมากลดในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น นะครับ ไม่ รักษา ฝ้าลึกได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดฝ้าขึ้นมาใหม่ด้วยไม่ทำให้ผิวไวต่อแสงด้วย นะครับ ผ้าพันคอนี่มีแพคเกจจิ้งอย่างหรูหราทุกคนผ้าพันคอสวยมากแล้วก็ผ้าดีมากผ้าเป็นผ้านำเข้านะคะผ้าพันคอเป็นผ้านำเข้าไม่ใช่ผ้าแบบมันๆแบบที่เราเห็นทั่วไปนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ผมแทบพลิกแผ่นดินหานะครับผ้าพันคอเกรดนี้ เพราะว่าผมได้ตัวอย่างจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาแล้วแล้วมันสวยนะครับ ผมก็เลยตามหาผ้าชิ้นนี้เห็นขี้แล้วก็เอาขี้มาจับเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ หนังสือทำนายฝันสี่ร้อยกว่าแผ่นนะคะประมาณแปดร้อยหน้า เป็นหนังสือเป็นเล่มใหญ่นะครับเป็นหนังสือ แปดร้อยมีตัวเลข มีตัวเลขนำโชคแล้วก็มี ฝันอันนี้หมายถึงนี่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 อะไรแบบนี้มีหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอะเลขทูบลืม เลขทูบพี่น้อง แป๊บหนึ่ง เอาเลขทูบก่อน ใส่ละเลขทูบ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะดูอันนี้ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาเลขทูบให้ แป๊บหนึ่ง เลขธูป งวดนี้ ทุกคน ตาดีได้ตาลายเสียพี่น้องอันนี้คือเลขถูก แล้วก็เลขที่บัญชีอ๋อลืมนะดิต้องทวงเอานะทุกคน อ่ะนะครับ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งปึ๊กเบิ่งยายโสธรก่อน อันนี้คือ ยอดปรับวัน นี้นะคะปรับสมุดวันนี้ มียอด เท่านี้ ยอดรวม